สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้คือพ่อหาข้าวให้ลูกกินนะคะ มีตำบักถั่วกับปิ้งซี้นนะคะ เด้อ พ่อเปิ้ลก็ได้ เพิ่นน่ะ ดีใจหลายมาหาตาตา มีแก้วนะคะ ตอนนี้พ่อหนูกำลังถืกกดขี่ข่มเหงนะคะ ผู้ใดสั่งมากดขี่ข่มเหงพ่อหนู เดี๋ยวนะคะ หนูสิพาไปเบิ่ง ตอนนี้คือถืกกดขี่ข่มเหงอยู่นะคะ
อืม
<laughs> พ่อนั่นก็มาฮอดแล้วค่ะพี่น้อง พ่อหนูกำลังถืกกดขี่ข่มเหงอยู่นะคะ
ต้องเฮ็ดดีดี
อุ้ย
หิวข้าว
ไหวบ่น้อผู้เฒ่า แต่ว่าพ่อนั่นเลานวดดีดีพี่น้อง ตอนนั้นเอ็นเขาเปี้ยง
เลานวด เลานวดถึงไหม
เอ็นเขาเปี้ยง พี่เล่เอ็นเขาเปี้ยงเลยแล่นไปหาเลานี่แหล้ว
โอ้ย
อีพ่อก็มาก่อนค่ะมื้อนี้ พ่อนัน นันทพงศ์นะคะ
อันดับแรกวอร์มซะก่อน
วอร์มก่อน โอ้
วอร์มแล้วก็สิลงอาวุธหนักเด้อ
เอาสิว่า มีเฮาสิลงอาวุธพร้อมบัดนี้
แม่ไม้มวยไทย
อย่างใดบ่ฮู้
แม่ไม้มวยไทยศอกเข่า
มารับช่วงต่อค่ะ พ่อจะกลับบ้านนะคะ ลูกจะทำการถ่ายคลิปเองนะคะ โอ้ย แม่ไม้มวยไทยเริ่มลงศอกแล้วพี่น้อง
เส้นตึงมาก
แล้วเป็นอิหยัง แนวเพิ่นเป็นอยู่บ่
เส้นตึง
ย่างหลายจั่งซี้บ่ อ๋อ
ขับรถเยอะแล้วทีนี้ยกกล้องเยอะ
อ๋อ
เส้นมันตึง
อันขับรถสิบ่เท่าใดดอก อันยกกล้องนี่สิแม่นอยู่
ย่างอยู่
ย่างอยู่ เส้นมันจะเป็นเส้นของ
แม่น
อ๋อ นำหลาเป็นข้างหนึ่งเนาะ ตอนอยู่วงหนึ่ง เป็นข้างเดียว เป็นข้างนี้ แม่นอยู่ สิแม่นยกกล้องนั่นล่ะ มันเป็นตาเจ็บแท้บ่ แต่บ่เจ็บติ
บ่เจ็บเด้ มีแฮงเด้ มีแฮง
แสดงว่าเส้นเลามันเหนียวแล้ว
ถึงเจ็บก็เจ็บแบบมีแฮง
แม่น
เขาเอิ้น
แบบว่า โอ้ มีแฮงจริงนะ
มันผ่อนคลาย มันผ่อนคลาย
มันลงฮอดขาบ่นี่
เขาก็บรรยากาศโลกก่อน
นอนหลับบ่นี่
สิได้กินข้าวบ่
แม่น ตำบักถั่ว
แล้วเอาข้าวมานำบ่
ผู้ใด
มีข้าวกินบ่ล่ะ
บ่ บ่มี ก็แบ่งเอานำพ่อติ มีข้าวอยู่
มีกระติบบ่
เลาเอาข้าวมานำอยู่ถุงหนึ่ง กับซี้นแห้ง
มีกระติบนั่นเด้
อันเพลงผาชนะใดใจดำเจ้าโน้ตยังอยู่บ่
บ่รู้นี่
วงหนึ่งน่าจะมี
ยัง ยัง ยัง
ถามอาจารย์สุทินให้นะ ผมเสียมาเตอร์
เอาไหม เอาโลดเนาะ อาจารย์ทิน
ตอนนี้อุ๋งอิ๋งกำลังไลฟ์สดค่ะพี่น้อง พ่อกานต์ชัยกำลังลงอาวุธ กำลังโดนของแข็ง
ไม่เห็นเหรอ
หอดขาบ่
หอด
หอดขา ที่เรียนหอดลงขา
เส้นเดียวกันเนาะ
คันผู้ใดไปวงสอง อั่น คันผู้นั้นลาวอยู่ โอ้ย ส่วนมากลาวก็นอนล่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าลาวลำสอดแจ้ง ลาวออกเบิดคืน บ่มีแฮงนวดดอกพี่น้อง ยกเว้นแต่ว่าปิดวงไปรับจ็อบ ลาวนวดดีดี พี่เล่จนว่ายอมเนาะ ชกออก เห็นเขาเปี้ยง สิพาไปเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ เห็นผู้เฒ่าลาวถือศอกถือเข่าอยู่นี่ละ เอ้ย ตื่นแล้ว เขาตื่นแล้ว คือตื่นไวแท้ คือตื่นไวแท้แม่
เช้าเลยแม่ บ่ 9 โมงก็หลับเลย
โอ้ มัน 17 โลเนาะ
แม่
ป๊าด ปีนี้ตำแหน่งหน้าที่แบบรับผิดชอบเยอะแยะนะคะ จังได๋
คือลูกเลย คือเฮ็ดงาน
ไปคุมเด็กน้อยบ่
ไปลงขนลงหยัง เออ เฮ็ดจนเฮ็ดค่ำมันแล้วซ่า มันมีเวลาพักน้อย
แม่นอยู่ ลาก็ว่าอยู่
เช้าเฮ็ดเช้าแล้วไปอาบน้ำ มันมีเวลาพักผ่อน
มันใช้เวลาจักชั่วโมงแม่เฮ็ดขน
เอา สมมุติว่าเริ่ม 4 โมงแม่นบ่ อาตีเวลาปกติ 4 โมง แล้วตีก็ทุ่มหนึ่ง
ป๊าด คือโดนแท้
เอา ก็สิลง ก็สิเสียบ ก็สิหยังแล้ว
โอ้ ลงขน
ลงขนแล้วก็สิเสียบ ก็สินั่น เออ ไปเช็คว่าอันใดพังอันใด เราก็สิได้ซ่อมพร้อม
ป๊าด พี่น้อง ขนก็แพงนี่พี่น้องค่ะ ขนไม้หนึ่งเท่าใด ประมาณเท่าใดแม่
เส้นต่อเส้นนี่บ่ ตอนนี้ถูกสุดก็ประมาณ ใส่แบบว่า ที่เราใส่อยู่ใส่ก็ 180 ต่อ 1 เส้น
มีพี่น้อง มาแพงแท้ ป๊าด เฉพาะขนก็สิบ่เป็นล้านแล้วบ่
แม่น
ฤดูกาลหนึ่ง ซ้ำพ่อเนาะ ป๊าด ขน
ขนาดใส่แบบว่าคันยาวยาวกว่านี้ก็สิแพงขึ้นไปอีก
ยิ่งยาวยิ่งแพงแม่นบ่แม่
ใช่
อันนี้ความรู้ใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดสิตั้งวงหมอลำฟังดีๆ เด้อ
เห็นขนไก่ฟ้าบ่ ขนไก่ฟ้าน่ะแพง แพงกว่าขนนกกระจอกเทศอีก เพราะว่ามันยาก กว่าเขาเจ้าสิเลี้ยง ตัวหนึ่งมีจักเส้น ไฟฟ้ามันบ่ค่อยนั่น
พี่น้อง คันสิตั้งวงหมอลำต้องมีเงินซื้อขนค่ะพี่น้อง กระบะหนึ่งอั่นใช้เท่าใดแม่ กระบะโชว์วง
โชว์วง หัวเฉพาะหัวนี่ขั้นต่ำละ 10 เส้น
หัวละ 1,800 ค่ะพี่น้องค่ะ จักคนละแม่
ตีซะแค่หัวได้ 1,800 แล้วคิดเบิ่งผู้หญิงตีซะ 30 อ่ะ
ปื๊
1,800 คูณ 30
ดโชว์หนึ่ง หนึ่งโชว์ลงทุนไม่ต่ำกว่า 200,000
แล้วบัดนี้นับเพลงวัดด้วยกระบะแม่หญิงกระบะผู้ชายหัวอีก
ความรู้ใหม่เด้พี่น้องค่ะ โชว์โชว์หนึ่งนี่มีมูลค่าบ่ต่ำกว่า 200,000
แม่น บ่แม่นถูกถูกเดะ
บ่แม่นถูกๆ สวัสดีค่ะ ความรู้ใหม่ ตายแล้ว ผู้ใดอั่นเห็นขนเหี่ยหมอลำก็อย่าเก็บเมียเด้อพี่น้องค่ะ มันแพง ก้านหนึ่งก็ 180
ซุมเห็นบ่ซุมขนไก่ ขนไก่น่ะ
อืม
ขนไก่ขนเป็ดน่ะกำกิโล กิโลหนึ่งจักพันว่า 5,000
กิโลละ 5,000
กิโลละนะ สำหรับแฮ่งที่แบบว่าคัดเกรดงามงามน่ะแฮ่งแพง
โอ้ โอ้โฮ แพงอีหลีต้นทุนสูงเนาะ พี่น้องคะจ้างหมอลำก็แพงก็โชว์โชว์หนึ่งก็บ่
แม่น อย่าตั๋วเถาะ
หนึ่งโชว์ไม่ต่ำกว่า 200,000 มูลค่าโชว์
แม่น
เบิดหั้นก็ประมาณ 20 เนาะ 20 โชว์
แม่น
20 โชว์ สมมุติว่าโชว์ละ 200,000 เนาะ เท่าใดล่ะแม่ 4 ล้านบ่
แม่น
ฮอดบ่ 4 ล้าน มูลค่าโชว์ต่อคืนพี่น้องคะถึง 4 ล้าน เวทีเครื่องเสียงอีก
เวทีเครื่องเสียง
อลังการ 10 ล้าน 20 ล้านพู้นล่ะ รวมรวมกันแล้วมูลค่าการไปตั้งไป อันนี้ส่ำพอเวลาพายุมาหลายหลายแรงแรงหมอลำเลยเล่นบ่ได้
มื้อนั้นอยู่บ้านใหม่ชัยภูมิยกเลิก โอ๊ย ใจสิขาด
มันเป็นจั่งใดมันท่วมคักแท้
มันเอาหยังบ่ทันเลยเดะ
มันมาแบบใดแม่
บึ้มเดียวมาเลย แล้วมันลมมัน
ลมมาก่อนเลย
แม่น ทั้งฝนทั้งลมมื้อนั้นน่ะ
ปื๊ด
พากันโหนเต็นท์ขนไว้
หล้าเห็นแต่น้ำท่วมเนาะป๊าด
พวกสิเอาขนพวกสินะ
คือสิมาท่วมคักแท้ล่ะว่าท่วมจนฮอดพี้
แม่น
ซุมโรงลังซุมขนลังก็ลิโตนเขาคือหยังหนิ
เช้ามายังมานั่งตากขนใหม่
เล่นคือเก่าแม่นบ่มื้ออื่นต้อม
บ่ว่ามื้อนั้นน่ะยกเลิกงานนั้น
เอาแล้วก็ย้ายไปไสบัดนี้
ย้ายมาหม้องใหม่แล้วบัดนี้ต้องมาไล่ตากขนเบิดวง ทุกอย่างที่ใช้
ปื๊ด
เพราะมันเอาหยังบ่ทันเลย
สิมาพรวดเดียวเนาะ เห็นแต่ไอ้เบียร์พวกนั้นจองเต็นท์พากัน
พากันโหนเต็นท์โหนหยังไว้บัดนี้
นี่ค่ะพี่น้องชีวิตหมอลำนะคะบ่มักอีหลีอยู่บ่ได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง